ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ร่างของมู่เฉินยืดตรงฝ่ามือทั้งสองงอเข้าหากันเล็กน้อยคลื่นหลิงสีดำถูกรวบรวมเป็นก้อนภายใต้ฝ่ามือมีความผันผวนคมชัดพล่านออกมามู่เฉินสัมผัสได้ถึงคลื่นหลิงภายในฝ่ามือ เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแนบเนียนที่บังเกิดภายในชั่วครู่ดวงตาของเขาก็ค้างนิ่งคลื่นหลิงสีดำที่นิ่งสงบอยู่ใจกลางฝ่ามือก็พลันสั่นระรัวอย่างรุนแรงราวกับหยดน้ำที่ตกกระทบผิวกระทะอันร้อนฉ่า ภายใต้การสั่นสะเทือนความผันผวนของคลื่นหลิงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วฝ่ามือมู่เฉินสั่นเล็กน้อยเขาสัมผัสได้ถึงคลื่นหลิงที่เริ่มไต่ระดับขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วระดับ1ระดับ3ระดับ5ระดับ8เมื่อคลื่นหลิงพุ่งขึ้นสูงถึงระดับ9แรงสั่นสะเทือนภายใต้ฝ่ามือยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปมีแววว่าจะเกินขอบเขตการควบคุมของมู่เฉินอีกด้วยนี่เป็นแค่ระดับ9เท่านั้นยังไม่พอมู่เฉินขมวดคิ้วเป็นปม เขากำฝ่ามือแน่นขึ้นคลื่นหลิงที่บ้าคลั่งราวกับม้าศึกทะยานขึ้นอีกครั้งระดับ13คลื่นหลิงสีดำครอบคลุมฝ่ามือมู่เฉินเขาจ้องมองอย่างเคร่งเครียด ครู่ต่อมาก็เคลื่อนไหวมืออย่างแรงแล้วงอนิ้วจนเหลือเพียง2นิ้วตั้งท่าดัดนี้พิฆาตส่งแรงไปยังเสาหินตรงหน้าด้วยความเร็วประดุจแสงเสียงของลมถูกตัดดังไปทั่วนี่คือวิทยายุทธระดับฝานขั้นกลางชื่อว่า ดัชนีขยี้กายย่า2นิ้วมู่เฉินทะลวงลึกถึงแก่นในของเสาหินรอยแตกเริ่มกระเทาะจากบริเวณที่เขาแทงนิ้วลงไปมู่เฉินมองรอยแตกก็ดึงนิ้วออกมาพลางพึมพำกับตนเองระดับ13เขาพยักหน้า นี่เป็นเพียงการฝึกเส้นแรกเริ่มของวิชามหาเจดีย์เท่านั้นแต่เขาก็สามารถไต่ระดับขยายขอบเขตคลื่นหลิงได้ถึงระดับ13เพียงเท่านี้ก็มากพอจะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของวิชานี้ได้ เด็กหนุ่มรู้สึกได้ว่าการขยายพลังจะยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆตามความสามารถของตัวเขา คัมภีร์ต้าฝูถูอย่างน้อยก็ต้องนับเป็นวิทยายุทธระดับหลิงขั้นสูงเลยทีเดียว มู่เฉินยิ้มกริ่มสิ่งที่มารดาเขาทิ้งไว้ไม่ธรรมดา เขารู้ดีว่ายากเพียงไรที่จะตามหาวิทยายุทธระดับหลิงขั้นสูงแบบนี้ได้ในมณฑลเป่ยหลิง ทว่าวิชานี้ก็ยากที่จะฝึกฝนแม้ว่ามู่เฉินจะมีความมั่นใจว่าตัวเขามีพรสวรรค์ที่สามารถบ่มเพาะได้ แต่การทำความเข้าใจกับหลักคัมภีร์ก็ยังยากอยู่ดีก็แค่เวลาข้ามีเหลือเฟือมู่เฉินพึมพำพลางปัดมือแล้วหันหลังกลับบ้านดูท่าเขาจะต้องทุ่มแรงกายแรงใจในการฝึกวิชามหาเจดีย์อย่างเต็มกำลังแล้วไม่ไกลจากสวน มู่เฟิงที่ลอบมองอยู่ก็เป็นประจักษ์พยานต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาอดยิ้มไม่ได้รอยยิ้มเผยให้เห็นถึงความพึงพอใจเป็นอย่างมากพรสวรรค์การฝึกของเจ้าลูกชายโดดเด่นจริงๆก่อนหน้าข้าเคยฝึกวิชามหาเจดีย์ แต่กว่าจะหมุนเวียนคลื่นหลิงผ่านขั้นแรกไปได้ก็ปาเข้าไป5วันและการขยายพลังก็ไปได้ถึงขั้น7เท่านั้นแต่เจ้าลูกคนนี้สามารถฝึกฝนสำเร็จในครึ่งวันมิหนำซ้ำการขยายขอบเขตพลังยังน่าทึ่ง เขาหักหน้าข้าจริงๆแม้มู่เฟิงจะกล่าวเช่นนี้แต่ถ้อยคำก็มิอาจปิดบังความภาคภูมิใจและความยินดีในดวงตา 55 พรสวรรค์ของเสี่ยวเฉินช่างน่าอัศจรรย์ ในอนาคตเขาจะต้องข้ามหน้าข้ามตาคนรุ่นเก่าอย่างพวกเราแน่นอนโจวเยี่ยยิ้มแย้มพลางยักหน้าน้ำเสียงแทรกซึมด้วยความเอ็นดูใช่แม้ว่ามณฑลเป่ยหลิงนับว่ายิ่งใหญ่สำหรับเราแต่สำหรับมู่เฉินกลับเล็กเกินไป วันถัดมามู่เฉินตั้งเป้าในการฝึกฝนวิชามหาเจดีย์แม้ว่าจะดูเกียจคร้านบ้างตามประสาเด็กหากแต่ลึกลงไปแล้วเขาก็มีพื้นนิสัยดื้อคนหนึ่งความดื้อดึงนิ่งที่ทำให้เขาสามารถสร้างชื่อเสียงในสงครามเทพยุทธ จวบจนสร้างเหตุใหญ่โตที่ทำให้อัจฉริยชนทุกคนพากันตกตะลึง การตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนทำให้คลื่นหลิงในจุดชี่ไห่ของมู่เฉินเพิ่มขึ้นและก่อตัวเป็นมวลหนาภายในเวลาเพียงแค่7วัน เขาสามารถศึกษาวิชามหาเจดีย์ได้มากก็จริง ทว่ายังไกลกับขั้นการวางรากฐานมากนัก พอคิดแล้วเด็กหนุ่มก็ส่งเสียงอย่างไม่พอใจออกมา วิชามหาเจดีย์เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดา ขณะที่การฝึกฝนเป็นไปได้ด้วยดี มู่เฉินก็ผ่อนคลายลงและเริ่มทำอย่างอื่นไปพร้อมๆกันเขาเฟ้นหาตำราวิทยายุทธที่ใช้สำหรับการโจมตีบ้าง แม้เขาจะมีพื้นฐานของคลื่นหลิงแล้ว แต่เขาก็จำเป็นต้องเรียนรู้วิทยายุทธการโจมตีควบคู่กันไปด้วย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้ เนื่องจากหลี่หยางไม่ใช่คนธรรมดาสามัญทั่วไป มิหนำซ้ำยังอยู่ในลำดับหนึ่งของสำนักศึกษาเป่ยหลิงในชั้นแดนดิน นี่ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าพลังเขาแข็งแกร่งเพียงใด นอกจากนี้บิดาของเขาก็ยังเป็นเจ้าครองเขต เขตหลิวเป็นพื้นที่ที่แข็งแกร่งที่สุดในมณฑลเป่ยหลิง พวกเขามักมีเรื่องขัดแย้งกับเขตมู่อยู่บ่อยครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทั้งสองฝ่ายไม่กินเส้นกัน แม้ว่าเขตหลิวจะไม่สามารถแทรกแซงการฝึกสอนของสำนักศึกษาเป่ยหลิงได้ แต่พวกเขาให้การสนับสนุนที่ดีที่สุดแก่หลิวหยางได้ แต่คิดหรือว่ามู่เฉินจะยอมให้ใครเหยียบหัวง่ายๆ อัจฉริยชนมากหน้าหลายตาในสงครามเทพยุทธยังทำอะไรเขาไม่ได้ แล้วตัวหลิวหยาง จะทำได้หรือบริเวณลานฝึกเต็มไปด้วยท่อนหินเรียงราย ร่างหนึ่งส่งแรงทำให้ฝุ่นคลุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ ภายในฝ่ามือมีคลื่นพลังสีดำหมุนเวียนเป็นจังหวะทำให้เกิดการผันผวนตลอดเวลา คลื่นหลิงสีดำปกคลุมบนดัชนีทั้งสอง พุ่งออกไปปะทะกับท่อนหินราวกับเข็มสีดำที่แหลมคม เศษหินกระจายรอยแตกวิ่งเป็นทางยาวก่อรอยร้าวไปทั่วท่อนหิน ภายในตาสีดำของเด็กหนุ่มมีประกายแสงเยือกเย็นลอดผ่าน ดัชนีทั้งสองที่ฝังลึกอยู่ในท่อนหินก็สั่นสะเทือนอย่างแรง ตามมาด้วยเสียงการทำลายล้างที่แผดก้อง ท่อนหินขนาดเท่าเอวถูกแทงทะลุออกไป เมื่อท่อนหินระเบิดออกเด็กหนุ่มก็ไม่ได้หยุดการเคลื่อนไหว ดัชนีเปลี่ยนเป็นฝ่ามือภายใต้การช่วยเหลือของคลื่นหลิงสีดำเขาโจมตีท่อนหินด้วยหลังฝ่ามือครั้งเดียว ทันทีที่มือสัมผัสกับท่อนหินเด็กหนุ่มก็ใช้ขาข้างเดียวยึดมั่น ส่วนอีกข้างก็เตะตัดโจมตีท่อนหินอีกท่อนเสียงอื้ออึงสองเสียงดังขึ้นท่อนหินทั้งสองแตกออกกระจายไปกับพื้นทันที เศษหินกระเด็นไปทั่วพื้นที่โล่ง เด็กหนุ่มวางขาข้างที่โจมตีลงและยืนด้วยท่าทางสงบนิ่ง คลื่นหลิงเข้มข้นในมือค่อยๆจางแสงลง เสียงปรบมือดังขึ้นจากด้านข้างมู่เฉินเห็นมู่เฟิงยืนอยู่นอกบริเวณลานฝึกด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ใบหน้ามีความพึงพอใจต่อการแสดงความสามารถของบุตรชาย การปะทะเมื่อครู่ราวกับพายุจิตสังหารที่ถูกซ่อนอยู่ในความเฉียบแหลมของทุกท่วงท่า ซึ่งไม่ได้ด้อยไปกว่านักรบที่ผ่านสมรภูมิเลือดมามากมาย ดูท่าบุตรชายเขาไม่ได้ปล่อยเวลาในสงครามเทพยุทธให้เสียไปอย่างเปล่าๆ ปลีปลีท่านพ่อ มู่เฉินปัดฝุ่นออกจากแขนและเดินตรงไปหามู่เฟิง เจ้าจะกลับไปสำนักศึกษาเป่ยหลิงวันพรุ่งนี้ใช่ไหม มู่เฟิงถามด้วยรอยยิ้มมู่เฉินพยักหน้า หากเจ้าสามารถเอาชนะการแข่งขันครั้งนี้ เจ้าคงเลื่อนชั้นเป็นศิษย์ชั้นแดนฟ้าเมื่อถึงตอนนั้นเจ้าก็มีคุณสมบัติลงชื่อเพื่อแย่งชิงสิทธิ์ที่จะเข้าศึกษาในภาคเบญจภาคีมู่เฟิงตบไหล่บุตรชายกล่าวพลางยิ้มศิษย์เข้าศึกษาในภาคเบญจภาคีหรือขอรับ มู่เฉินบิดขี้เกียจรอยยิ้มขี้เล่นผุดบนใบหน้าเยาว์วัยท่านพ่อวางใจเถอะข้าจะช่วงชิงตำแหน่งนั่นมาให้จงได้ เมืองนี้สร้างขึ้นจากสำนักศึกษาเป่ยหลิงจึงวางตัวเป็นกลางไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดในมณฑลเป่ยหลิงนอกจากนี้ผู้ปกครองเมืองก็คือคนจากสำนักศึกษาเป่ยหลิง นี่คือเหตุผลว่าทำไมสถานที่แห่งนี้จึงไม่ถูกความขัดแย้งระหว่างเขตแดนมารบกวนดังนั้นที่นี่จึงเป็นศูนย์รวมของความคึกคักหากไม่นับเมืองใหญ่ของเขตตระกูลต่างๆแล้วเมืองเป่ยหลิงก็นับเป็นเมืองอันดับต้นๆของมณฑลเป่ยหลิงเลยก็ว่าได้ในเมื่อเมืองถูกสร้างขึ้นมาเพราะสำนักศึกษาเป่ยหลิงก็ย่อมเป็นธรรมดาที่เมืองแห่งนี้จะเปรียบดังสวรรค์ของบรรดาศิษย์ในเมืองไม่ค่อยมีผู้ใดกล้าต่อกรกับศิษย์ของสำนักศึกษาเป่ยหลิง ไม่นับสถานะของสำนักศึกษาเป่ยหลิงเพียงเพราะศิษย์ส่วนใหญ่ที่เข้ามาศึกษาที่นี่หลายคนมีภูมิหลังไม่ธรรมดาบรรดาบุตรธิดาของเหล่าขุนนางต่างๆก็อยู่ท่ามกลางศิษย์เหล่านี้ด้วย คงไม่เป็นการดีนักหากไปหาเรื่องเอาเข้าบริเวณประตูมิติเมื่อมู่เฉินก้าวเท้าออกมาก็เห็นภาพเมืองคึกคักเขาลูบศีรษะตัวเองป้อยๆเพราะเวียนหัวจากการเดินทางที่ไวเหนือแสงจากนั้นก็หันไปมองประตูมิติด้านหลัง การสร้างประตูมิตินั้นค่อนข้างยุ่งยากมากมีแต่เมืองใหญ่ไม่กี่เมืองเท่านั้นจะสามารถทำได้ที่เมืองเป่ยหลิงมีนั้นส่วนหนึ่งก็มาจากความช่วยเหลือของสำนักศึกษานั่นเอง มู่เฉินเดินออกจากบริเวณที่วางประตูมิติมาที่ท้องถนนที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเขาเดินตรงไปยังสำนักศึกษาเป่ยหลิงที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสองข้างถนนมีห้างร้านเรียงราย พ่อค้าร้านตำรายุทธที่ตั้งอยู่ท่ามกลางร้านรวงต่างๆตะโกนเรียกลูกค้าเสียงดังทว่ามู่เฉินไม่มีความคิดจะหยุดมองร้านเหล่านั้นเลยบิดาของเขาเป็นหนึ่งในเก้าเจ้าครองเขตมณฑลเป่ยหลิง คลังวิชาของบิดาเขาย่อมเลอค่ากว่าของที่อยู่ในร้านเหล่านั้นอย่างมิอาจเทียบพอคิดแบบนี้ได้ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องหยุดมองหลังจากเดินเลี้ยวผ่านมุมถนนหลายครั้ง สำนักศึกษาเป่ยหลิงโออาก็ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่เบื้องหน้าเหล่าลูกศิษย์เดินกันขวักไขว่บนท้องถนนเมื่อกลุ่มเด็กหนุ่มสาวมารวมตัวกันเสียงหัวเราะครึกครื้นก็ดังสะท้อนไปทั่ว ความมีชีวิตชีวาของวายยาวแผ่ไปทั่วอาณาบริเวณ มู่เฉินตกเป็นเป้าสายตาของคนรอบด้าน เด็กสาวรูปงามหลายคนส่งสายตาฉายแววอยากรู้ปนเขินอายให้กับเขา สำหรับสำนักศึกษาเป่ยหลิงมู่เฉินนับเป็นศิษย์ที่โด่งดังพอควร ไม่ต้องพูดอะไรมากแค่บอกว่าเขาเคยเข้าร่วมฝึกสงครามเทพยุทธก็เพียงพอจะสะเทือนวิญญาณของเด็กหนุ่มสาวเหล่านั้น เนื่องจากเขาเป็นผู้เดียวที่สามารถเข้าไปยืนในจุดนั้นได้ เด็กหนุ่มสาวเหล่านี้ไม่อาจล่วงรู้ถึงสาเหตุที่มู่เฉินถูกขับไล่ออกจากสงครามเทพยุทธหลังจากเข้าฝึกฝนได้เพียงแค่1 ปี แต่ก็ช่างเถอะจะมีคนธรรมดาที่ไหนเล่าจะสามารถเข้าร่วมสงครามเทพยุทธได้ มู่เฉินไม่สนใจสายตาที่ส่งผ่านมาหา บางครั้งเขาถึงกับส่งยิ้มกลับไปด้วย ด้วยใบหน้าหล่อเหลารอยยิ้มอ่อนโยนสดใสในตาคมเข้มดุจท้องฟ้ายามราตรี แม้ว่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับคนอื่นๆแต่มู่เฉินก็ครอบครองบุคลิกพิเศษที่คนรุ่นใหม่คนอื่นๆไม่มีบุคลิกนี้เมื่อผนวกเข้ากับใบหน้าได้รูปก็พาให้พวงแก้มของเด็กสาวรุ่นหลายคนร้อนเผามีสีเลือดฝาดปรากฏขึ้น เมื่อแอบกวาดสายตาไปยังเด็กหนุ่มจู่ๆก็มีเสียงวุ่นวายดังขึ้นที่ด้านหน้าถนน ศิษย์หลายคนกระจายตัวออกมีคนกลุ่มหนึ่งวิ่งตรงเข้ามาหาพวกเขาฉายสีหน้ากังวล พวกเขามองไปรอบๆก่อนจะมองจ้องมู่เฉินด้วยสายตาตื่นเต้นดีใจ พี่มู่ เสียงตะโกนอย่างดีใจเล็ดลอดออกมาจากปากคนกลุ่มนั้น หลัวตงนี่พวกเจ้าทำอะไรกัน มู่เฉินมองหน้าตาคุ้นเคยอย่างงุนงง พวกเขาอยู่ในชั้นเรียนเดียวกัน ความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันระหว่างมู่เฉินและพวกเขาจึงเป็นไปด้วยดี พี่มู่ไปช่วยซูหลิงเร็วเข้าเจ้านั่นกำลังถูกมู่หยวนอัด หลัวตงตะโกนร้องอย่างเรเวรี่ มู่หยวนรึ คนล้อมรอบถึงกับอ้าปากตกใจเมื่อได้ยินชื่อนี้ ศิษย์อันดับสองของสำนักศึกษาเป่ยหลิงชั้นแดนดินมู่หยวนคนนั้นน่ะหรือ เด็กหนุ่มคนนี้มีนิสัยก้าวร้าวและมีพลังน้อยกว่าหลิวหยางเล็กน้อยเท่านั้น แล้วเหตุใดซูหลิงจึงไปมีเรื่องกับคนเช่นนั้นได้ เกิดอะไรขึ้น มู่เฉินขมวดคิ้ว ซูหลิงเป็นเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดของเขาในสำนักศึกษาเป่ยหลิงแห่งนี้ เมื่อครู่มู่หยวนมาพูดเรื่องไร้สาระ เจ้านั่นบอกว่าพี่มู่จะต้องแพ้พรุ่งนี้แน่ๆซูหลิงทนฟังพี่มู่ถูกเหยียดหยามไม่ได้ก็เลยเถียงกลับ จึงถูกมู่หยวนฟาดเข้าให้พวกหอตะวันตกกร่างจริงๆ หลัวตงเอ่ยอย่างขมขื่นมู่เฉินเม้มปากลงทำเอาหลัวตงที่ยืนข้างๆตกใจตามไปด้วย หากใครคุ้นเคยกับมู่เฉินดีจะทราบได้ว่าสีหน้าแบบนี้แสดงว่าเขากำลังเริ่มโกรธแล้วพาข้าไปที่นั่นมู่เฉินบอกพวกหลัวตงพากันอึ้งไปพวกเขารีบแย้งว่าพี่มู่ข้าว่าเราควรไปหาอาจารย์ก่อนนะ มีคนมากมายอยู่ฟากมู่หยวนอย่างเซียตงที่เจ้าเคยเอาชนะมาก่อนหน้าแล้วเซียวคุณศิษย์อันดับ6ของชั้นแดนดินก็อยู่ไม่เป็นไรพาข้าไปเร็วมู่เฉินยิ้มร่าตบบ่าศิษย์ร่วมรุ่นเบาๆพอเห็นรอยยิ้มของมู่เฉิน พวกหลัวตงก็หันมาสบตากันพวกเขากัดฟันก่อนจะพยักหน้าอย่างมากก็แค่โดนอัดมังเรื่องอะไรจะปล่อยให้พวกหอตะวันตกมาดูถูกหอตะวันออกอยู่ได้ละพวกเขารีบเดินไปพร้อมกับมู่เฉินเพื่อมุ่งหน้าไปหามู่หยวน เหลือแค่10คนอื่นที่อยู่บนท้องถนนเพราะว่าตื่นตะลึงไม่หายแต่หลังจากตั้งสติได้ก็รีบวิ่งตามไปอย่างเรเวรี่พิจารณาจากอากัปกิริยาของมู่เฉินเขาวางแผนจะต่อสู้กับศิษย์ชั้นแดนฟ้าทรงพลังอันดับต้นๆของหอตะวันตกถึง3คนจริงๆนะหรือเหตุการณ์วันนี้ร้อนระอุแน่เสียงทุ้มต่ำดังไปทั่วบริเวณร่างหนึ่งกระเด็นถอยออกไปอย่างแรงเด็กหนุ่มถลาออกไปเป็นทางยาวทิ้งรอยลากยาวไว้บนพื้นช่วงนี้ศิษย์หอตะวันออกมั่นใจเหลือเกินนะแม้แต่พวกดาด อย่างเจ้านี่ยังริอาจมาตะโกนด่าข้ามู่หยวนอยากรู้นักว่าพวกเจ้าไปเอาความมั่นใจนี้มาจากไหน เด็กหนุ่มในชุดสีดำยืนกอดอกเสียยิ้มดวงตาฉายแววเยาะเย้ยมองไปที่สิบกว่าคนที่นอนพังภาพบนพื้นผู้นำของศิษย์กลุ่มนี้ก็คือสุหลิงที่กำลังสาดสายตาคับแค้นใจออกมาพลางกัดฟัน เบื้องหลังเด็กหนุ่มชุดดำเป็นเด็กหนุ่มอายุอานามไล่เลี่ยกัน2คนสีหน้าพวกเขาเย้ยหยันดวงตาอัดแน่นด้วยความยิ่งยโสที่ไม่อาจปกปิดได้รอบๆบริเวณยังมีศิษย์ยืนอยู่อีกมากทว่าไม่มีใครกล้าเอ่ยห้ามปราม ในสำนักศึกษาชั้นแดนดินมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่กล้าต่อปากต่อคำกับศิษย์3คนนี้มู่หยวนเลิกทำท่าจองหองซะทีเถอะโชคดีแค่ไหนแล้วที่วันนี้พี่มู่ไม่มา ไม่งั้นตำแหน่งอันดับ2ของศิษย์ชั้นแดนดินที่เจ้าได้มาหายวับกับตาแน่สุหลิงตะโกนอย่างโกรธเคืองมู่เฉินมู่หยวนเลิกคิ้วท้าทายขณะที่คนเบื้องหลังส่งเสียงกระแอมอย่างเย็นชา เขาคนนี้ก็คือเซียตงที่พ่ายให้กับมู่เฉินครั้งก่อนเจ้านั่นก็พอมีความสามารถติดตัวอยู่บ้างแต่คนอย่างข้าไม่กลัวหรอกฮ่าฮ่าข้าว่าหลังจากจบการแข่งขันพรุ่งนี้หอตะวันออกจะได้รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำซะบ้าง มู่หยวนเผยยิ้มเยาะสายหนึ่งกล่าวต่อพี่หลิวจะสั่งสอนให้เจ้านั่นรู้จักทำตัวสงบเสงี่ยมในสำนักศึกษาเป่ยหลิงพวกเราหอตะวันตกคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดข้าละอยากจะเห็นหน้าตาของมันตอนที่แพ้ซะจริง ซีองเบ้ปากเยาะงั้นข้าขอจัดการพวกขยะเปียกหอตะวันออกก่อนก็แล้วกันมู่หยวนพูดพลางประสานนิ้วเข้าหากันแน่นเสียงบิดกระดูกดังกรอบแกรบไปทั่วเขาย่างสามขุมเข้าไปหาพวกหอตะวันออกด้วยแววตามุ่งร้าย เมื่อเห็นว่ามู่หยวนไม่คิดยั้งมือพวกซูหลิงก็หน้าซีดเผือดเขาฮึดลุกขึ้นตะโกนพวกเราสู้ตายกับมันเลยสู้เด็กหนุ่มกลุ่มนี้ยังพอมีความกล้าหลงเหลืออยู่บ้าง หากพวกเขาไม่แสดงฝีมือต่อหน้าคนมุงดูกลุ่มใหญ่ก็น่าขายหน้าเกินไปแล้วทุกคนกัดฟันกรอดพุ่งทะยานเข้าหามู่หยวนพวกรากหญ้าที่ไม่แม้แต่จะบรรลุระดับหลิงต้องกล้าโจมตีข้างงั้นหรือ มั่นใจเกินไปแล้วมั้งมู่หยวนหัวเราะลั่นคลื่นพลังหลิงอ่อนจางไหลเวียนจากฝ่ามือเขากระทืบเท้าอย่างหนักหน่วงลงบนพื้นดินแล้วพุ่งตัวออกไปประหนึ่งลูกศรยิงออกจากแหล่ง กระโดดข้ามคนที่พุ่งตรงมาเพื่อหวังมุ่งโจมตีก่อนจะมาหยุดอยู่ตรงหน้าสุหลิงที่ตื่นตระหนกยิ้มเยาะฉายบนใบหน้าหมัดหลุนหลุนหอบลมกลุ่มหนึ่งซัดใส่ใบหน้าสุหลิงสุหลิงจับจ้องหมัดของมู่หยวน แต่ก็สายเกินที่จะป้องกันหรือหลบหลีกเขาเห็นเพียงหมัดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในระยะสายตาเปลือกตาปิดแน่นในใจเริ่มปลดปลงสงสัยคราวนี้เขาคงต้องนอนพักรักษาตัวหลายวันแน่เมื่อดวงตาปิดสนิท ซูหลิงก็ได้ยินเสียงร้องระงมทั่วบริเวณจากนั้นก็มีเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นที่ด้านหน้าคลื่นแรงระเบิดมหาศาลทำให้ใบหน้าเขาสั่นสะเทือนเล็กน้อยความเจ็บปวดที่คิดไว้ก็ไม่ได้เกิดขึ้น พอซูหลิงหรี่ตาแอบมองก็ต้องตกตะลึงท่อนแขนยาวข้างหนึ่งยื่นออกมาจากทางด้านหลังเขาหยุดลมใต้ฝ่ามือจากหมัดของมู่หยวนได้อย่างง่ายดายซูหลิงรีบหันไปมองก็พลันเห็นใบหน้าที่พาให้รู้สึกโล่งใจพี่มู่ ซูหลิงตะโกนร้องด้วยความดีใจเจ้าทำได้ดีมากอย่างน้อยก็ไม่ทำให้หอตะวันออกเสียหน้ามู่เฉินส่งยิ้มให้จากนั้นก็เลื่อนสายตาไปมองมู่หยวนและศิษย์หอตะวันตกสีหน้าเปลี่ยนไปทีละน้อย ความมั่นใจของพวกเขามาจากข้าพวกเจ้ามีปัญหาอะไรไหม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ